ตัวนี้ชื่อเพชรงามครับ
เอ้พี่เต๋อจำแม่นมากเลย
ครับ
ตอนนี้เป็นอ่าเขาอายุกี่ปีแล้วคะพี่สยามตัวนี้
อ่าตอนนี้จะห้าปีแล้วครับ
ห้าปีท้องอยู่ใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นท้องอยู่ใกล้คลอดแล้วเนาะ
ครับเดือนท้องครับ เดือนพฤศจิกานี่ก็ครบห้าปี
อืมตัวนี้นี่ก็คือเป็นอ่าครบห้าปีนี่คือก็ไม่แสดงว่ามาอยู่กับพี่สยามนี่ก็หลายปีเหมือนกัน
หลายปีครับ
กี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณสามปีกว่า
สามปีกว่า ตอนนี้ถ้าเรามาอยู่กับพี่นี่ก็เท่ากับให้เขาให้ลูกมาประมาณสามตัวแล้วดิพี่
อ่าท้องตัวที่สามอยู่ครับ
อ๋อนี่ตอนนี้ท้องตัวที่สามโอ้แสดงว่าเขาเป็นควายสาวอยู่นะคะพี่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่ตัวเขาใหญ่มากเลยนะคะ สูงประมาณเท่าไหร่อะคะพี่สยามเคยวัดเขามั่งไหมคะ
ประมาณ ร้อยห้าสิบกว่าๆประมาณร้อยห้าสิบเจ็ด
โอ้อันนี้เป็นควายของเหล่าเหล่าพื้นอุทัยพื้นพื้นบ้านเลยไหมคะ
อุทัยเลยครับ ใช่ครับเป็นลูกเจ้าดาวซีพี
อืม อ๋อตัวนี้เหรอคะ
ครับอ่าแม่เขาแม่เขาเป็นควายเก่าของเสี่ยแคท
อื
ครับ
มก็
แม่เขาเป็นเหล่าหงติ๊ก
อ๋อก็มีดั้งเดิมกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนมากจะเป็นควายเหล่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
แล้วพี่ก็เอามาอีก step หนึ่งเอามาอีกท่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเอาตัวนี้พี่ซื้อมันได้จากที่ไหนคะตัวนี้
ใช่ใช่ ซื้อจากเสี่ยแคทมา
เสียแคทเลยใช่ไหมคะตัวนี้อ๋อตัวนั้น
ใช่ครับ แบ่งแบ่งจากเสี่ยแคทมา
อืมตอนนั้นนี่ได้ราคาแรงไหมคะพี่แรง
ตอนนั้นสามแสนห้า
ตอนนี้สามแสนห้า
ตอนนั้นที่แบ่งเขามาครับ
อ่าแล้วตอนนี้ค่ะมีคนให้ราคาไหมตัวเนี้ย
เมื่องานคอนหวันก็มีคนมาให้อยู่ที่ประมาณเกือบสาม
เกือบสาม
ครับ
เอ๊ะเกือบสามแสน
สามล้านสามล้านสามล้าน
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยคุณแม่คุณเห็นโอ้ยกำลังแบบว่าซื้อซื้อของคุณแบ่งจากคุณเสียแคทมาสามแสนห้าแล้วตอนนี้ให้มาสามคุณแม่คิดว่าสามแสนเฮ้ยขาดทุนโอ้สามล้านแล้วเหรอคะตัวนี้
ครับ
พี่หยามยังไม่ได้เปิดหรือว่า
ยังไม่เปิดครับ
หรอ
ยังจะขอเก็บไปดูก่อนพัฒนาเพราะว่ายังควายไม่ถึงปี ควายเพิ่งได้สิบเอ็ดเดือน
อืม โอ้ยังตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเนาะตัวความสูงได้เนาะ
ครับ ครับ
อืม เยอะมากเลยอะตอนนี้ก็คือตอนนี้มีหมดกี่แม่แล้วคะพี่หยาม
ตอนนี้ สิบเอ็ดสิบสองแม่
สิบสองแม่แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าท้องหมดทุกตัวไหมคะหรือว่า
ใช่ครับท้องหมดทุกตัวแล้ว
โอ้โหอื้อหือกำไรหน่อๆแล้วนะคะคือแบบท้องหมดทุกตัวนี่
เพราะปลายปีนี้จะเริ่มออกครับปลายปีประมาณธันวาเนี่ยแม่นี้แล้วก็แม่นี้แม่เพิ่ม
อื ม โอ
น่าจะเริ่มออกแล้ว
้ จากเริ่มแรกของพี่สยามเนี่ยคือเริ่มแรกของพี่เลยอ่ะพี่คือแบบว่ามีควายกี่ตัวนะพี่ตอนนั้นที่หนูครั้งแรก
ตอนที่มาถ่ายตอนนั้นมีประมาณ เท่าไหร่หกหกแม่
โอ้โห
หกแม่หกเจ็ดแม่
แส แสดงว่าในช่วงระยะเกือบหนึ่งปีนี้คือแบบก้าวกระโดดมาเป็นสิบกว่าแม่เกือบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ก็เราเราก็มีนำเข้ามั่ง
ไหนพี่เต๋อยืนเทียบกับน้องดิโอ้ยพี่เต๋ออันนี้เขาก็สูงร้อยเต๋อร้อยเท่าไหร่นะ
โอ้ เกือบเท่าเลย สามสิบเจ็ด
เต๋อสูงร้อยสี่สิบเหรออันนี้เขาน่าจะสูงร้อยสี่สิบร้อยสามสิบสามสิบกว่าเลยค่ะเนี่ย
ร้อยสามสิบเจ็ดแน่นอน
อื้อหือพี่เต๋อประเมิน
อือฮะ
อันนี้คือพี่สยามก็ยังไม่เปิดราคาใช่ไหมคะตัวนี้อืมก็คือจะเก็บไว้พัฒนาของเรา
ยังครับ ใช่ครับ เก็บคือเราอยากดูตอนโตว่าว่าจะเป็นยังไง
คือ อืม
อาจวันข้างหน้าอาจจะเปิดก็ได้แต่ว่าจะขอเอาไว้สักปีสองปีก่อน
เนาะ
ขอขอดูก่อน
ใช่
แล้วถ้าเราสมมติว่าถ้าเราเก็บไว้เป็นอ่าพ่อพันธุ์ของฝูงเราเงี้ยแล้วอีกตัวหนึงก็เป็นพ่อพันธุ์มาแล้วอะไรเงี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอคะพี่
อ่าเราสามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนเปลี่ยนสมมติว่าถ้าเราจะเอาตัวนี้ไว้เราก็ต้องปล่อยเจ้าบุรพาออก เพราะว่ามันก็มีคนที่จะเอาเจ้าบุรพาไปแต่ว่าพอดีเรายังไม่มีพ่อพันธุ์ที่จะไปคุมฝูง
อืมอืม
เรายังยังไม่อยากปล่อย เพราะว่าพวกนี้เพิ่งจะได้เด็กอยู่
อืม ใช่ยังไม่ถึงปีเลยอ่ะแต่โครงสร้างเขาหน้าเขาแบบใหญ่มากเลยอะตรงหน้าผากของเขาอะเขาเขาต้องใหญ่มากเลยอะพี่
ใช่ มีแต่คนทักว่าเขาเหมือนสไตล์ลุงเพชร
อืม
แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นลูกของทองเอกทองเอกเขา
อืม
ทองเอกก็เป็นลูกเจ้าบิ๊ก
บิ๊กอุทัย
ลูกเจ้าบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัย บิ๊กก็เป็นลูกของป๋าเงิน
อ๋อ โอ้โหไล่ตาม step ยาวแสดงว่าเขาอาจจะติดรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอะไรของเขามา
ใช่ อ่าใช่ครับ ใช่
อาจอาจจะติดของบิ๊กอุทัยมาก็ได้
แม่ที่แม่เห็นแม่เหมือนพวกการ์ตูนเลยแปลงร่าง
อะไรของแม่อะไรของแม่อะไรของแม่
<laughs> ไม่ข่าวของเขาไงคะลูกไงข่าวแบบว่าเออนี่ไง
ครับแต่เขาใหญ่ อย่างอื่นไม่ใหญ่แต่เขาใหญ่
แบบ ใช่ข่าวเขา ข่าวเขาชี้
<laughs> อย่างอื่นยังไม่ใหญ่แต่เขาใหญ่แน่นอน
<laughs> ข่าวเขาชี้ตรงมากเลยอ่ะดูสิเห็นไหมเนี่ยเขาแบบว่าเขาตรงอ่ะ